อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นกระแสในโซเชียลเช่นกันนะคะ คือการแชร์วิธีทำความเข้าใจเมื่อลูกต้องไปมีชีวิตของตัวเองค่ะ งานนี้พี่โต๋ศักดิ์สิทธิ์และคุณแม่มีคำตอบมาให้ค่ะ รักลูกชายก็ต้องรักลูกสะใภ้ด้วยเช่นกันค่ะ นี่คือคำชี้แนะของคุณแม่โอธนพรนะคะ แม่ของหนุ่มโต๋ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หลังมีกระแสบนโซเชียลถึงวิธีรับมือหากลูกไปมีชีวิตแบบที่เลือก ซึ่งแม่โอบอกเลยว่าต้องทำใจ เพราะลูกก็ต้องมีชีวิตของเขาค่ะ แต่เรื่องที่แม่โอดูจะไม่ยอมง่ายๆเลยนะคะ คอยเป่าหูลูกสะใภ้อย่างไบร์ทพิชยทันตลอดเลยค่ะว่าให้รีบมีทายาท ทางด้านหนุ่มโตก็รีบบอกกลางวงสัมภาษณ์เลยค่ะว่าขอทุ่มเวลาให้กับงานก่อนค่ะ ไปฟังเสียงคุณแม่โอและพี่โตกันค่ะ
ก็ต้องแหมตกใจนิดนึงอ่ะลูกเราแหมเราเคยรักจะไปอย่างนี้ใช่ไหมจะไปมีแฟนใหม่แล้วก็มีบ้างงอนเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าไปใส่ใจเพราะมันชีวิตเขาเราอยู่ของเราให้เป็นสุขเราต้องรักลูกสะใภ้มากกว่ารักลูกเรา ใช่ ใช่ค่ะ เขามีความสุขเราก็มีความสุขถูกไหมคะ เรื่องหลานรีบมากพูดทุกวัน แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาค่ะ เจอใบแม่ก็พูดเมื่อไหร่จะมี
ทำงานช่วงนี้ทำงานกันหนักครับทั้งคู่
ให้สัญญาคุณแม่ได้ไหม
โอ้นี่ก็อะไรเนี่ยนี่จะคิดทักทีมกันเหรอครับ